내 맘에 깊이 가득 차버린
อ้อแอ้ SP
สวัสดีค่ะทุกคนอ้อยนะคะ วันนี้แอก็จะมาสอนทุกคนตัดคลิปอีกแล้วนะคะ ซึ่งการตัดคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้แอปนี้นะคะในการตัดคลิปนะคะ ซึ่งการตัดคลิปในวันนี้ก็จะใช้เพียงแค่แอปนี้แอปเดียวนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้นะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่า ค่ะทุกคนก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาตัดคลิปนะคะ ทุกคนต้องมีคลิปวิดีโอก่อนค่ะ ซึ่งเราจะต้องถ่ายคลิปวิดีโอทั้งหมด 2 คลิปนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอามาตัดต่อทำเป็นฝาแฝดกันนะคะ ทุกคนก็การทำฝาแฝดแอ้เคยสอนเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้แอ้ก็จะมาสอนอีกนะคะ เพราะว่าแอ้จะใช้อีกแอปหนึ่งนะคะในการทำนะคะ เพราะว่าเราก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วเนาะว่าวันนี้เราจะใช้แค่แอปเดียวในการทำนะคะ ซึ่งแอปที่แอจะมาสอนในวันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ เข้าแอปเลยนะคะ แล้วมาที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วเราก็เพิ่มวิดีโอที่เราถ่ายไว้เข้ามานะคะ แล้วก็ให้มาที่คำว่า PIP นะคะทุกคน แล้วก็เพิ่มวิดีโอค่ะ เพิ่มวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราเคยถ่ายไว้เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการขยายค่ะ ให้เต็มๆเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ให้หาคำว่า mark ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้มาตรงนี้ค่ะ เราจะมา mark จุดที่เราต้องการนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มันก็จะได้เป็นคลิปฝาแฝดนะคะ การจะทำให้มันเนียนๆนะคะ ทุกคนเห็นลูกศรตรงนี้ไหม ให้เราลากออกมาค่ะ นี่ค่ะ ให้มันดูกลมกลืนกันนะคะ แบบไม่มีเส้นแบ่งคลิปเนาะ มันจะได้ดูแบบเนียนๆ เท่านี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้คลิปวิดีโอนะคะ เสร็จแล้ว ทุกคนก็มาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เลื่อนคลิปนะคะ แล้วเราเห็นใช่ไหมคะว่ามืออีกข้างของเราอ่ะ เอ้ย มืออีกฝั่งของเราอ่ะ ที่เราเอาไปแตะอีกคนนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ระยะมันอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็ตัดคลิปวิดีโออันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัดนะคะ แบ่งแยกตรงนี้นะคะ ให้มันถึงแบบเวลาให้ความยาววิดีโอนะคะ มันถึงแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ลบคลิปข้างหลังตรงที่เราตัดทิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่มันก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่สติกเกอร์กันนะคะ ที่มันเป็นรูปฟองสบู่นะคะทุกคน ให้มาที่คำว่าสติกเกอร์ค่ะ เสร็จแล้วให้ทุกคนเลื่อนหานะคะ มันจะเป็นรูปผีเสื้อนะคะทุกคน อันนี้ค่ะ เจอแล้วกดเลย เสร็จแล้วก็เลื่อนหาฟองสบู่นะคะ อันนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วเราก็กดมาเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการขยายค่ะ ให้มันพอดีกับตัวเราเนาะ แล้วเราก็เลื่อนดูนะคะ ระยะอีกคลิปหนึ่งที่เราเอามือมาแตะเนาะ มันควรแบบแตกตรงไหนอะไรอย่างนี้ สมมุติตรงนี้เนาะ เราก็ ย่นคลิปวิดีโอเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะแตก หลังจากนั้นเราก็มาที่สติกเกอร์เหมือนเดิมค่ะ มาที่อันเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มฟองสบู่เข้าไปอีกอันนึง มาที่ฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว หายไปตรงไหนก็ให้ระยะฟองสบู่หายไปตรงนั้นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วใช่ไหมคะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่แบบตอนที่มันแตกเนาะ ก็จะเป็นฟองสบู่ออกมาใช่ไหม ก็มาที่สติกเกอร์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เราก็ยังอยู่ที่รูปผีเสื้อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ นี่แล้วก็คลิกไปเลยนะคะ เอาเพิ่มมาสัก3อันเนาะ มันจะได้ดูแบบฟองเยอะๆ แล้วเราก็แบบ หาระยะเลยค่ะ ว่าทุกคนแบบอยากเอาไว้ตรงไหน ประมาณนี้ เราก็ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วเนาะ เสร็จแล้วก็เราก็ ตัดวิดีโอค่ะ ให้เหลือแบบ ระยะที่เราต้องการความยาววิดีโอนะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ เอฟเฟกต์ผีเสื้อนะคะ ตอนที่มันมีแสงลงมาเนาะ ให้มาที่คำว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้ค่ะ แล้วมาที่คำว่า Dreamy ค่ะ แล้วก็เลื่อนหานะคะ เอฟเฟกต์มันจะเป็นผีเสื้อนะคะทุกคน นี่ค่ะ มันจะอยู่ตรงที่ Butterfly Flow นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เรามาลองดูกันนะคะว่าได้หรือยัง เท่านี้แล้วค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้คลิปไปลง TikTok แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เซฟคลิปไปเลยจ้า ก็ข้างบนนี้นะคะทุกคน กดไปเลย นี่ค่ะ แล้วมันก็จะเซฟให้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้นะคะ วันนี้เราใช้เพียงแค่แอปเดียวนะคะ มันก็เลยดูแบบไม่ยุ่งยากอะไรมากนะคะ ก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งติดตามแอร์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย